Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในค่ำคืน แห่งการตัดสินแล้วนะครับผมว่าใครจะได้ ALBERTOSAURUS ไปครอบครองหรือเจ้ากระทิงดำกระทิงเปียวอันสุดแสนจะ เข้มโหดอำมหิต <laughs> มันใช่ไหมเข้มนี่คือสีดำใช่ไหมที่มันเข้มนะผมอ่าหนึ่งในสุดยอดอะไรแห่งการไปทำ Scorpion Rex นะผมอีกตัวที่แบบว่าอานุภาพร้ายแรงในเกมนี้เลยทีเดียว <laughs> ก็ฟาดฟันกันมาตั้งแต่วันศุกร์มาเลยนะผมตอนสองทุ่มวันนี้ก็วันจันทร์ใกล้เวลาจะสองทุ่มเต็มทีแล้วนะอ่ะไปดูสรุปผลลีกของผมหน่อยก็แล้วกัน ผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่หกสิบแปดนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะผมอย่างที่ผมบอกไว้เลยอย่างน้อยๆต้องมีสัก หนึ่งพันสามร้อย นะผมเพราะว่าดูอันดับบ๊วยซะก่อนเอออย่าอย่าเรียกบ๊วยดิอ่าอันดับผู้รั้งท้ายนะผมก็อันดับหนึ่งร้อยนะมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะผมถ้าเรามี หนึ่งพันสามร้อย ก็โอ้โหอันดับที่แปดสิบเจ็ดเลยอะ <laughs> เออก็ ดูดีจะจัดเลยเดียว <laughs> เกือบแบบว่าเกือบจะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่นะผมอะดูซิว่าพรุ่งนี้มีอะไรมั่งนะผมก็อ่ามีแพ็คอาหารอ่า Earth Shattering ก็จะเป็นสไปโนซอรัสนะผมแล้วก็อ่าอ่า Beast of the อ่า Biodome นะผมก็จะเป็นอ่าสัตว์โลกล้านปีแหละแล้วก็เฮ้ยมาแล้ว นาซูโตเซราทอปนะผมนะก็เป็นแพ็คแพ็คหนึ่งที่น่าตีจะจัดเลยทีเดียวอ่าแล้วก็อ่าไม่มีอะไรแล้วโอเคเรียบร้อย <laughs> อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาทิ้งท้ายกันทิ้งทวนกับลีกนี้กันก่อนดีฝ่านะครับผมกับ ALBERTOSAURUS นะมา มาตีจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะอ่ะผมก็เหลือไดโนเสาร์แค่นี้นะผมนอกนั้นเนี่ยเรียกว่าตายไม่กลับมาเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าตายแบบไม่กลับมากันเลยทีเดียวอ่าโคม่าสไปนัทผมก็ยังไปแล้วนะครับผมอ่ะมา มาบวกกันทิ้งท้ายนะผมก่อนที่จะรับการ์ดอ่า ALBERTOSAURUS ไปครอบครองนะเราจะต้องอ่าไงอ่ะโชว์ศักดิ์ศรีของการตีลีกซะหน่อยนะผมโอเคลุยเอาละครับก็กลับเข้ามาแล้วนะอ่ะผมดูโฆษณานะครับผมเพราะว่าอ่าไหนๆก็ทิ้งท้ายแล้วก็ไม่อยากเสียแบงค์ไงเรื่องมีแค่นี้ละ <laughs> ว้าวฝ่ายนู้นก็โหดจะจัดเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอ่าตัวกลาง damage เพียบเลยนะผมห้าร้อยโอ้ก็มันเลเวลยี่สิบเอ็ดดิแต่ตัวท้ายนี่เลือดเยอะโอ้เน้นเลือดเยอะกันใช่ไหมอ่าผมต้องกลัวตัวไหนไหมไม่กลัวนะผมมามา เก็บ stack ไว้หนึ่งก่อนเพื่อที่จะโค่นมันนี่แหละ <laughs> แต่แกพลาดพลั้งแล้วก็แกตายอย่างแน่นอนฉันกล้าพูดเลยว่าแกไม่รอดแต่แกโจมตีฉันแล้วก็ ไม่โจมตีนะครับผมอ่าเมื่อไม่โจมตีเราก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งโอเคยังไงเราไม่ตายแน่ๆต่อให้มันมีสี่ก็ตาม <laughs> มันเป็นแผนการของฉันยังไงล่ะยั่วล่อหลอกให้แกโจมตีฉันแล้วฉันจะสวนแกเอาให้หงายท้องไปเลยโจมตีสามเหลือหนึ่งเข้าทางแล้วนะครับผม จุกแบบเจ็บๆอ่าเราโจมตีเราก็จะ stack หมดนะผมจะไม่โจมตีแล้วกันผมจะป้องกันหนึ่ง สอง สามเรียกว่ากวนไปเรื่อยๆ <laughs> เรียกว่ากวนกระแสสมุทรไปเรื่อยๆไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็อ่าไม่ยอมตายง่ายๆด้วย <laughs> เรียกว่ากวนไปเรื่อยๆอ่ะมาดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่ โจมตีเสเสร็จเราสิครับอย่างงี้ สบายมากโอเคก็อ่าเปลี่ยนกลับไปไหมเปลี่ยนไปดีกว่าโอเค <laughs> ไม่เอาดีกว่านะผมเอาตัวนี้ดีกว่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโอ้ย เกือบพอเลยอะคิดดูโจมตีสามเหลือไว้เพื่อนหนึ่งนะผมนะสวยโลนจะจัดจิกมันนี่นะไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตุ๊กแกอ่าชื่ออะไรวะ <laughs> มาโตดอนซอรัสนะผมมามาตัวนี้เซราแดกทิรัสนะผมหัวขาวมาเลยทีเดียว <laughs> แก่แล้วสินะแก แล้วอย่างนี้จะมีเรี่ยวแรงในการจัดการกับฉันไหมฮะฉันถามหน่อยมันบอกมีเซเดี๋ยวมันจะโค่นเราให้ดูนะผมชิบหายแล้วมันมีต้องหกแน่ผมจมเออผมป้องกันหนึ่งนี่ไม่อยู่อย่างแน่นอนนะผมแต่ว่าตัวนี้ผมเหนื่อยแล้วไงผมจะให้กลับบ้านแล้วเพราะว่าไม่จำเป็นต้องสู้เยอะก็ได้เดี๋ยวให้ตัวอื่นเขาสู้ไปแทน <laughs> เปลี่ยนตัวเหลือห้าแล้วมันจะทำอะไรอ่ะโจมตีห้าโอ้โหคิดดีแล้วเหรอไม่ตายนะผมอะตาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ตายตายนะผม ได้ถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ออกมาอินโดมินัสเร็ก gen สองของฉันโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโอ้โหพอเลยอะแค่โจมตีสามนี่ก็พอแล้วอะเออป้องกันหนึ่งแล้วก็อ่ะเหลือตัวกินพืชไว้เพื่อกินพืชจะพังงาดวันนี้ตบมันนี่นะ เอาเซ มา แกนี่บังอาจให้ฉันจะต้องเอาอินโดมินัสเร็ก gen สองออกมาใช้ จริงๆแล้วไม่อยากจะใช้เลยเพราะว่ามันนอนมายังไงล่ะ <laughs> เรื่องการตายหรือชนะเออ เอาพี่อินโดมินัสเร็กเก็บไปดีกว่าไม่เอาเราต้องโชว์ไหนๆออกมาแล้ว ไม่ได้เลยจริงๆต้องเอาสักนิดนึงอ่า ใครเรียกฉันนี่นะตบไปทีนึงนี่กาใช่ไหมงับ คนนอนอยู่ดีๆเรียบร้อยนะครับผม เจ้าแจ่มสุดๆโหดจัดๆเลยทีเดียวเลือดไม่ลดเลย <laughs> โอ้โหเรียกว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยนะสำหรับอินโดมินัสเล็ก gen สองนะผมเอ้ยซ้ำเรียบร้อยข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแหละโอเค ยังไงก็ไม่ตกแล้วอย่างแน่นอนนะครับผมเหลือเวลาน้อยมากตอนนี้เออสำสำหรับใครที่อากำลังรีบรีบเลยนะครับผมเหลือแค่สิบนาทีเท่านั้นนะสำหรับอาใครที่แบบว่ากำลังคิดจะอ่าขึ้นมา rank นี้นะอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดนะผม รีบเลยรีบเลยบอกเลยอ่าผมจะเอาเป็นตัวไหนไปเล่นเดียเอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะตามธรรมเนียมเราต้องเอาแอร์โคไปเล่นด้วยว่ะนะเพราะมันโหดมากเลยทีเดียว <laughs> อ่าผมเปลี่ยนใจผมเปลี่ยนใจเอาพืชเอาน้ำไปตัวแรกเอานกไปตัวแรกแล้วพืชไปตัวหลังนะผมอ่ะมาเจอกันซะหน่อยอ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยดีฝ่านะครับผมว่าผมจะไปเป็นอุปสรรคของเขาหรือเปล่าโอ้โหอุปสรรคแน่ๆเพราะเราเอากินพืชตัวโหดมาเลยทีเดียว เรียกว่าอุปสรรคจัดๆเลยอ่าฝั่งนู้นก็ตัวน่ากลัวก็น่าจะเป็นอ่าตัวสุดท้ายนะผมก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อ่ะไม่ไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> เราไม่แพ้ธาตุเลยว่ะ เรานึกยังไงเราไม่เอาน้ำมาวะเนี่ยจริงๆผมมาที่ไม่เอามาร์คโตดอนมาเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้อาตีคู่กับอาสามจิ๋วตัวป่วนของผมนะผม <laughs> ผมก็เลยไม่เอามายังไงล่ะมา เอ้ยมาแล้วว่าผู้นำทัพนะผมของฝ่ายโน้นไทราโลดอนเจนสองนะโอ้โหหัวแดงมาเลยทีเดียวอ่ามันต้องโจมตีเราไหมถ้าโจมตีเราก็ตายนะแต่ว่าตายเป็นตายอะ ก็อยากกลับบ้านแล้วเหมือนกันบินเหนื่อยแล้วเห็นไหมของผมไม่บินแล้วนะ <laughs> เรียกว่าไม่บินแล้วนะอ้าวชิบหายแล้วทีนี้มันมีแค่สองเนี้ยเราก็ไม่ตายดิสภาพนี้นะโดนโจมไม่ตายเลยเอาดิ <laughs> เออ stack มันน้อยเกินไปนะผมไม่โจมตีนะโอเคเมื่อไม่โจมตีโอ้ผมมีหกแล้วเนี่ยถ้าผมโจมตีมันตายเลยนะแต่ว่าผมไม่โจมนะผมโอเคเราแบบว่า จิตใจมีศีลธรรมไงมีธรรมะในจิตใจนะถ้าเราจะไม่แบบว่ารังแกผู้อื่นก่อนถ้าผู้อื่นไม่รังแกเรานะผม <laughs> แต่ถ้าเกิดใครมารังแกเราเนี่ยเรายอมไม่ได้นะมาเลยดูซิมันจะรังแกเราไหมมันก็ไม่รังแกเรานะผมมันก็คิดว่าผมทำอะไรวะเออก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอเค ก็มามาดูซิเอ้ามีหกแล้วสินะ ชิบหายแล้วมันจะต้องแบบว่า เรียกว่าครอบหัวผมแล้วก็แอบแอบตีหัวผมอย่างแน่นอนเลยต้องคุมหัวผมคุมไหมมันบินใหญ่เลยอ่ะผมต้องกลับบ้านแล้วมั้งอาการนี้เอ่อมีหกยังไม่กล้าโจมตีเลยเหรอผมคิดหนักมากว่าจะโจมตีเท่าไหร่โจมตีหกนะครับผมโอเคกระโดดใส่เอ้ย <laughs> ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าฉันจะไม่รังแกใครก่อนแต่ฉันก็จะไม่ยอมโดนรังแกอยู่ฝ่ายเดียวตายซะ ด้วย damage แบบสวยงามโอ้โหสี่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  <laughs> damage แบบสวยงามจริงๆโอเค โอ้ยเลขเลขก็เรียกว่าตองสี่นะผมนี่ไม่ใช่ตองสี่สามสามตัวตองสี่สี่ตัวด้วยซ้ำมาอ่า ไอหัวงามนี่ก็อันตรายนะนะรังแกเราก่อนแน่ๆเอาไม่รังแกเราวะเมื่อไม่รังแกเราเราเราบอกแล้วไงว่าเราไม่รังแกใครนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมโอเค อย่ามาทำฉันก่อนก็แล้วกันฉันขอบอกไว้เลย ถ้าทำฉันก่อนแล้วก็ฉันใส่ยับอ่ะ <laughs> เรียกว่าใส่ยับจัดเต็มเลยทีเดียว มันก็ลังเลอีกแล้วนะครับผมดูอาการโจมตีหกบอกแล้วไง ว่าอย่ารังแกฉันฉันไม่อยากทำใครฉันนี่เป็นเป็นเด็กเนิร์ดที่อยู่หลังห้อง แกมาทำฉันอย่างนี้ได้ยังไงเออเราต้องป้องกันไหมดูดิอาการโอ้มีสามร้อยเอง ต้องป้องกันหน่อยไหมป้องกันหนึ่งอ่าป้องกันสองเผื่อได้ใช้ไม่ตายโอเค <laughs> เผื่อได้ใช้ไม่ตายเราอาจจะไม่ตายก็ได้นะครับผมนี่นะถีบก็ให้เรียบร้อยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามารังแกฉันอ่าอันนี้อะไรอ่ะทูอะไรอ่ะทูคูอะไรอ่ะเอ็กเอ็กซ์ตร้าอะไร <laughs> ใครรู้ชื่อตัวนี้คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน ชื่อเรียกยากที่หมายเลยอ้าวชิบหายแล้วมาไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันไม่อยากรังแกใครหรอกกลับบ้านตามเพื่อนแกไปเถอะนะ ดูจากอาการแล้วโอ้ผมไม่ตายสักตัวนะครับผม เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยเอานกมาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งนี่นะนี่นะนี่นะเรียบร้อยโอ้โหหกพันเจ็ด ฝ่ายนั้นสู้เราไม่ได้จริงๆเลยนะผม แค่นกตัวเดียว เรียกว่าเดือดสุดอ่ะโอ้โหได้สามได้สามสิบมันก็แน่แหละ <laughs> ของเราไม่ตายเลยสักตัวโถ่เอ้ย อ่าสงสัยผมยกต่อไปผมจะไม่เอาชนะแล้วผมจะต้องเอาฮามึงแล้ว <laughs> ดูจากอาการแล้วเราจะไม่เอาชนะนะผมเราจะเอาฮาเดี๋ยวกันอ่าให้ผมเข้าไปดูนี่หน่อยโอ้โหต้องพันสี่เนี่ยเยอะเกินไปว่ะเอาฮาไม่ได้นะอาการนี้ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ อ่าแต่เราก็มีตัวฮาอยู่ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วอ่าผมก็จะเอาเป็นเอ้ยฟื้นขึ้นมาแล้วว่ะแต่ว่าไม่ใช้แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะใช้ไปทำไมเอาโดโด้ไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็อ่าไม่ได้ว่ะสามจิ๋วตัวป่วนกูอยู่ไหนวะอ่านี่แล้วก็เอาไม่ได้ว่ะต้องมีเด็กๆมันเยอะเกินไปต้องมีผู้ใหญ่ไปคุมตัวหนึ่ง <laughs> โอเคลุยกันดีฟ่าผมพูดตรงๆเลยนะจากที่ผมดูโฆษณาตะเกียเลยทำให้ผมนึกอะไรขึ้นได้ขึ้นมาอย่างหนึ่งนะผม นั่นก็คือ ทำไมผมไม่เอาคอมปี้มาด้วยวะ <laughs> ถ้าเราจะเอาฮาเนี่ยทำไมเราไม่เอาคอมปี้มาด้วยวะโอ้ยลืมคอมปี้ไปเลยทีเดียวให้มันได้อย่างนี้สิแต่ก็ไม่กลัวหรอกมามาดวลกันซะหน่อยโอ้โหทางนู้นมีบิดแดงด้วยนะเลเวลยี่สิบห้าเลยนะครับผมโอ้โห damage ต้องพันหนึ่งเนี่ย <laughs> อันตรายจะจัดเลยทีเดียวดูสิว่าเขาจะทำยังไงเขามีซีอ่าซีโคดอนโตซอรัสด้วยนะผมโจมตีสองไอ้โดนไปทีนึงเออ ตายไปตัวหนึ่งเลยอ่ะว่าที่สุดเลยสิอ่ะอ่าเราต้องป้องกันไหมป้องกันหนึ่งสองดีกว่าอ่ะนี่เหลือหนึ่ง <laughs> แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ฉันก็แค่กลับบ้านไปก่อนตัวหนึ่งไม่ได้ตายนะจะบอกให้ <laughs> นะฉันไม่ได้ตายหรอกอันแน่ จะเก็บ stack ให้ครบใช่ไหมแล้วจะปล่อยท่าไม่ตายอะสิท่าอ่ะยอมตายก็ได้ เอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ครบอะดิอ่ะโธ่เอ้ยมีสามนะผมอ่าโจมตีเราเราก็ตายตัวหนึ่งแน่ๆถ้ามันโจมตีนะผมไม่ว่าโจมตีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ <laughs> เออเรานี่ก็สุ่มเสี่ยงจะแพ้เหมือนกันนะเนี่ยโอเคแต่ว่าแพ้ก็ช่างมันเราห่างเดียวเราไม่เอาอะไรเลยเอ้ยมันเหลือหนึ่งว่ะชิบหายแล้วตายเออ ชิบหายเหลือตัวเดียวแล้ววุ้นแล้วมันกำจัดตัวอ้วนผมไปซะด้วยเปลี่ยนตัวมานะผมโอเคไอตัวนี้อันตรายไปแล้ว ถ้าขืนอยู่ต่อไปนี่ไม่ดีแน่โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมจำได้มันเหลือ stack หนึ่งอ่าตัวนี้มีพันหนึ่งอ่าผมจะต้องป้องกันไหม เออผมว่าไม่ไม่ป้องกันก็ได้โธ่ไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นการป้องกันไม่อยู่ในสารระบบนี่แน่เรียบร้อยเมื่อเรามากับลูกสมุนตัวน้อย เราเป็นลูกพี่เราไม่จำเป็นต้องป้องกันถ้าสู้ไม่ได้เราก็กลับบ้านมาก่อนโอเค <laughs> มาเลยยังไงแกต้องใส่สี่แหละก็ถึงจะเอาชนะฉันได้ ถ้าไม่งั้นแกก็ต้องโจมตีสามถึงจะล้มฉันได้ยังไงแกต้องใส่หมดแม็กอยู่เดเจ้าจระเข้แดง โจมตีสี่นะผมโอ้โหตัดสินใจในช่วงสุดท้ายไปแล้วกลับบ้านมาแล้วนะครับผมลูกพี่ <laughs> เหลือแต่ลูกน้องอย่างเดียวแต่ลูกน้องก็พอแล้วสำหรับการที่จะปราบใครสักตัวหนึ่งโอเคมีสองร้อยห้าสิบสองนี่แหละจะล้มมันให้ได้นานกลับมาตัวหนึ่ง <laughs> เพราะเราเปลี่ยนเข้าแล้วเราก็เปลี่ยนออกมานะผมเรียกว่าสวยโลนจะจัดโอเคพอแล้วตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เอาหกก็พอนี่นะเจ็ดมันจะมากเกินไปสำหรับการใช้ไม่ตายโอเคมา <laughs> เราไม่ต้องใช้ไม่ตายก็ได้กระโดดถีบธรรมดาก็พอล้มได้แล้วแกจะทำยังไงล่ะแกมีแค่สี่เท่านั้น ชิบหายแล้วผมว่าโดนไม้ตายมันแน่ๆเลยโดนไม้ตายที่ไหนแล้วมันมีแค่สี่ <laughs> จะไม่โดนไม้ตายไปได้ยังไงเรามาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ครบอ่ะเอ้ยเสื้อตายไปตัวหนึ่งโอเคมันเหลือหนึ่งนะผมอ่าเราจะขย้ำมันเลยไหมขย้ำมันเราก็ชนะนะ อ่าไม่เอาดีป่ะมาไม่ขย้ำนะผม <laughs> จริงผมเปลี่ยนตัวก็ได้นะเปลี่ยนตัวมาปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนโดโด้กลับมามันก็จะมีครบอ่าไม่ครบนะกลับเข้ามาแค่ตัวเดียวมา มาทางนี้ โจมตีเข้ามาได้แล้วฉันอยากจะกลับบ้านแล้วเพราะเพื่อนฉันกลับบ้านไปสองตัวแล้วเหลือฉันเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ใส่เหอะขอร้องอ้าวหายแล้วอย่างนี้ก็มีประเด็นนะสิมาแก้แค้นให้เพื่อนดีฝ่าสามตัวนั้นไม่ต้องใช้นะผมโอเคใช้ตัวเดียวนี่แหละตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะจิกก็ให้โอ้โหตัวเดียวนี่แหละล้มยักษ์เลยทีเดียวนะผม สองพันสอง เรียบร้อยชนะแล้วนะครับผมโดยที่เหลือตัวเดียว <laughs> เอ้ยเปล่าเปลี่ยวจิตใจเลยทีเดียวอ่าก็ได้แต้มอีกแล้วนะโอ้ที่สามสิบสี่เลยเหรอเยอะจัดๆเลยทีเดียวเออซัมนานอุ้ยสวยอันดับหกสิบนะผมโอเคหมุนอ่ะขอแบงค์ก่อนส่งท้ายก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะอ้าแบงค์ร้อยหนึ่งโอ้ย เหงาจิตใจเลยทีเดียวอ่ะก็เหลือเวลาน้อยเต็มทีแล้วนะอ่าสำหรับอ่าลีกนี้นะผมก็จะสิ้นสุดลงแล้วถ้าใครอ่าอยู่ rank Dominator ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมคุณก็เหมาะสมแล้วที่จะได้การ์ดใบนี้ไปนะผมพร้อมปลดล็อกนะ albertosaurus นะผมเพราะว่าคุณก็คือผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เก่งที่สุดในผู้เล่นอ่าทุกคนนะผม <laughs> เออก็ประมาณนั้นแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดอ่าส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าอ่าลีกหน้าฟ้าใหม่ก็ยังมีนะผมอ่ะก็เก็บรวบรวมทรัพยากรเอาไว้นะผมเพื่อที่จะตีกันในลีกต่อไปนะอ่ะหมดเวลาลงแล้วนะครับผมสำหรับลีก albertosaurus นะเมื่อผมออกจากหน้านี้ไปผมก็จะรับการแล้วนะครับผม อ่ะ เอาแล้วมาแล้วนะครับผม albertosaurus ปัด เอ้ย สองพันห้าร้อย ในที่สุดผมก็ได้แบงค์ห้าร้อยแล้วลีกที่แล้วผมไม่ได้เลยนะครับผม อาหารไม่ต้องก็ได้ albertosaurus วู้ฮู้ทรานเจอร์บิลพันสามคูณสองโอ้โหอิ่มอิ่มหนำสำราญเลยอะ <laughs> เปิด เจ ดับเบิลยู ก่อนดีกว่ามั้งปอลอกพี่อาบโตจังว้าวเจ้าแจมสุดๆ อ่ะก็อ่าตะกี้แพ็คอะไรมารอแล้วนะครับผมอ่าดูค่า stat หน่อยดิ สองพันสี่ร้อย อ่าพลังโจมตี เก้าร้อยสามสิบห้า นะผม ก็ใช้ได้เหมือนกันแจ๋วแจ่มสุดๆอ่าก็โอ้โหเหลือตัวที่จะต้องฟักเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็พรุ่งนี้ก็อ่าเฮ้ย ได้การ์ดว่ะแจ๋วแจ่มสุดๆต้องมีแบงค์ติดไม้ติดมือมาอีกอาแทนอาแทนโอ้ยห้าสิบห้านะผม ได้แต่แบงค์เขียวเอาคูณสองอีกแล้วร้อยเก้าสิบนะผมแล้วก็ตะกี้เห็นแบงค์แวบๆไม่ได้แบงค์ว่ะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไร ก็อ่าอันนี้ซัมเอ้ยเกือบเต็มแน่โอเค โอ้โหเต็มก็ไม่ได้ของแล้วอ่ะใกล้แล้วนะครับผมที่จะได้อีกใบหนึ่งนะอ่าหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบตอนนี้ผมก็มีกับจะหมื่นสองแล้วนะอ่ะ ก็ดูแพ็คพรุ่งนี้ดิก็นั่นแหละอย่างที่ขึ้นนะผมนั่นก็คืออ่าสไปโนซอรัสนะก็ข้างในก็มีแบงค์เขียวอย่างแน่นอนหนึ่งร้อยนั่นไง <laughs> อ่ามีน้อง เอฟ ซี ถามผมนะครับผมว่าอ่ามีหนทางอะไรกับสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมซึ่งตอนนี้น้องเขาอยู่เลเวลสามสิบนะง่ายนิดเดียวครับผมในเกมนี้นั่นก็คือตีแพ็คครับ ก็อ่าแพ็คที่เราควรจะเล่นคือแพ็คที่เราจะได้แบงค์เขียวนะครับผมนั่นอย่างเช่นแพ็คนี้นะผมก็ได้แบงค์เขียวไงเกมนี้สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ดี เอ็น เอ กับแบงค์เขียวนะผมดังนั้นก็เลยแบบว่าต้องอ่าผลิตกันให้เยอะหน่อยผลิตในที่นี้ก็คือเราต้องตีแพ็คนะผมแล้วก็อ่าลีกต้องเข้ามาตีนะผมทุกสัปดาห์นะก็พยายามอยู่ rank ทองให้ได้นะครับผมเพราะว่าเวลาเราอยู่ rank ทองอ่ะเราจะได้แจกการ์ดทองทีละสองใบสองใบสองใบนะผมซึ่งจะไปเป็นกำลังหลักกำลังรบในเวลาต่อมานะผมแล้วก็การ์ดทองนั้นพอเวลา level max แล้วอ่ะสามารถเอาไปทำไฮบริดได้นะครับผมโดยเฉพาะอา legend ระดับหนึ่งเนี่ยมันสามารถเอาไปทำไฮบริดได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผมอืมเรียกว่าแจ๋วสุดๆเลยเดียวนะเอาไปไฮได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผมนะ legend ระดับหนึ่งเนี่ยโอเคอ่ะก็สูตรก็มีแค่นี้แหละถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ลีกหน้านะแต่ว่าก็เจอกับผมทุกวันแหละแต่ว่าพูดถึงลีกเอาไว้เจอกันลีกหน้า <laughs> ส่วนจะเป็นตัวอะไรนั้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันถ้ารู้จะมาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟังกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนพูด สองสาม ครั้งแล้ว <laughs> See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ